พามาเที่ยวสวนยูคาลิปตัสครับ ต้นยูคาปลูกไว้ครับ มาดูกัน ไม่ได้มาดูนานแล้วครับ ยาวไป พ่อสาทรก็พามาดูนะครับ ต้นยูคาลิปตัสปลูกไว้กับหัวคะนาครับ <coughs> พามาเที่ยวกันครับ พามาเที่ยวกันครับ โน่นไปนู่น จะเดินไปถึงไหมเนาะ เดินยากเหมือนกันครับ พาลุย ลุยถ่ายต้นยูคาครับ มาดูกัน นี่ปลูกไว้ปีที่แล้วครับ ได้ปีนึงแล้ว ถ้าถึง 3 ปีถึงจะได้ตัดขายได้ครับ นี่แหละครับ ปีนึงโตได้ขนาดนี้นะครับ เอ๊ะ นี่ปีกว่าแล้วครับ เกือบจะ 2 ปีแล้วมั้ง ถ้าประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้พ่อสาทรก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้าชมนะครับ สวัสดีครับผม